สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ในการทำคลองดักปลาเนาะเพื่อเป็นอาหารของเฮา อย่างแรกเราต้องสำรวจพื้นที่ของเฮาก่อนนะครับ พื้นที่ของผมมันจะเป็น ลาดลงมาจังซี่นะครับ เป็นที่สูงนะครับ ลาดลงมา ข้างบนนี่ก็ ด้านบนนี่ก็จะเป็น แบบเป็นสวนเป็นหยังของ คนอื่นเขานะครับ แล้วก็อาจจะมี ผมไม่แน่ใจว่าข้างบนมันจะเป็นฝายเป็นอ่าง ข้างล่างก็อาจจะมีนะครับ ส่วนมากข้างล่างนี่ของถัดลงไปจากของเฮานี่ก็จะเป็นนาทั้งหมดเนาะนาของคนอื่นเขา ดังนั้น การออกแบบของผมก็คือ นะครับก็คือ จะขุดคลองนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัวยูเลยครับ ตรงนี้เป็นรูปตัวยูเลยครับ แล้วก็ตัดพาเลยเนาะ ตัดพาตรงนี้จะเป็นคลองกลางนะครับ ตรง จริงๆมันจะกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นคลองกลางลงมา กลางลงมาพี่เลยครับ แล้วก็ตัดพาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ครับ ก็คือเวลาปลาลงมาเนาะมันก็จะมาผ่านตัวยูก่อนผ่านตัวยูก่อนนะครับตัว ผ่านพวกนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะลงมาอยู่นี้ แต่วิธีการเฮ็ดจังไดนะครับเฮาก็คือขันเป็นพักๆนะครับ1 2 3ตรงนี้ก็ขันตรงนี้ก็ขันนะครับ ตรงนี้ก็ขัน เพียงแต่ว่าการขันให้น้ำมันแล่นหากันได้นะครับให้มันวิ่งหากันได้ เหมือนฝายน้ำล้นนะครับเมื่อมันล้นมามันก็จะล้นไปหากันเบิดเสร็จแล้วเมื่อมันแห้งมันก็จะแห้งเป็นพัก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 นะครับ ทีนี้เฮาก็มาเมืองว่าในหน้าแล้งหม่องใดมันแห้งเฮาก็ลงไปเอาตรงนั้น หรือว่าหน้าฝน เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ใส่อุปกรณ์ดักปลาได้เนาะเวลาเพื่อนๆอยากกินหรือว่า มันก็จะมี เยอะนะครับ มีพวกเอียนพวก ปลาช่อน ปลาดุก ปลาเข็งพวกนี้นะครับผมเยอะนะครับ เฮาก็เฮ็ดไว้เพื่อ เป็นอาหารของเฮาเนาะ ก็เดี๋ยวไปเมือง คลิปที่เฮาเก็บปลากันครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่เฮาขุดเนาะครับ แต่ว่าแรกๆเฮาใส่มือขุดนะครับ ปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จเนาะเฮาก็เลย หารถมาขุดนะครับ เดี๋ยวเฮามาเมืองบรรยากาศในการเก็บปลากันเนาะครับ เฮาเอาเพียงบ่อเดียวนะครับจาก10บ่อ บ่ออื่นๆยังมีน้ำอยู่เฮาก็ปล่อยเขาขยายพันธุ์ต่อไป จนสวนอื่นๆ ที่บ่เคยมีบ่อ พอเห็นเฮาเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จ เขากะทำตาม จนมี 20 กว่าบ่อในรอบๆ ข้างเฮาตอนนี้ ซึ่งมันส่งผลดีในการขยายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นปลา กบ เขียด หรือว่าสิ่งอื่นๆ บางท่านสอบถามเข้ามาว่าบ่มีน้ำสิเฮ็ดจั่งใด ก็คือเจาะบาดาลนะครับในพื้นที่ แต่ก็ต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของด้วยนะครับ ว่าเจาะได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ ทำนาได้ นั่นแสดงว่ามีน้ำแน่นอนในหน้าฝน เฮาเพียงขุดคลองไว้ก็จะมีปลาธรรมชาติมาให้เฮากินตลอด รวมไปถึงเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำขยายพันธุ์ ในจุดนี้จะเห็นได้ว่าน้ำจะเริ่มแห้งแล้วนะครับ นอกจากเพื่อนๆ จะได้กินปลา กินกบ กินเขียด หรือว่าสัตว์น้ำอื่นๆ แล้ว เพื่อนๆ ยังสามารถได้กินผักที่เกิดตามธรรมชาติ หรือว่าเฮาสามารถเอามาปลูกตามข้างคลอง นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เฮาเก็บขึ้นมาได้ อีกส่วนหนึ่งเฮาปล่อยลงหนอง อีกส่วนหนึ่งเฮาเอาไปเฮ็ดปลาแห้ง หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ